สบายดี มามื้อนี้มาเจอกับซองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้วมื้อนี้เจอกันอยู่แปลกตาหน่อยนึงเพราะว่ากำลังขี่รถกำลังสิไปอ่าไปนอนบ้านแม่ย่าไปกินข้าวบ้านแม่ย่าว่าซั่นซะสิไปนอนปุ่นสองคืนเพราะว่าเป็นวันเกิดเควินแล้วก็เลยว่าสิไปอ่า
ยี่สิบห้าปี
กินข้าวอยู่ปุ่นว่าสองห้าปี
โดย
อืม
สองเทื่อ
<laughs> สองห้าปีสองเดือน <laughs> แม่นอยู่ อันก็เลยสิมานอนอยู่พี่แล้วก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสดีสิมาเว้าอ่าสู่ฟังว่าเควินเฮ็ดเวียกหยังเพราะว่าอยู่บ้านแล้วมันบ่มีเว้ามันบ่บ่ดีนะว่าซั่นซะเพราะว่าลูกกวนแล้วมื้อนี้ลูกนั่งแล้วลูกปิดปากอยู่ในรถบ่กวนเลยถือโอกาสนี้ มาเว้าสู่กันฟังว่าเควินเฮ็ดเวียกหยังว่าซั่นเนาะเขาเจ้าส่งข้อความมาถามว่าผัวเฮ็ดเวียกหยังเนาะนั่นเพราะว่าอันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกนี่แต่ว่าผัวเฮ็ดเวียกหยังอันผัวเฮ็ดเวียกหยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียว่าซั่นซะแล้วก็มีหมู่ๆอ่าหมู่ๆบางคนล่ะ เคยถามว่าผัวเฮ็ดเวียกหยัง
มู สิบ่มู
หมู่ friend
อ่ามูมู
ถามเคยถามมัน เคยถามว่าผัวเฮ็ดเวียกหยังซะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคือเควินเราเฮ็ดเวียกเป็นอ่า ambulance ว่าซั่นซะ ambulance ก็คือว่าภาษาลาวเฮาก็แม่นอ่ากู้ภัยกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยอาสากู้ภัยนี่แหละกู้ภัยนี่ว่าแหละแต่ว่าอันต่างจากลาวก็คือว่าอยู่อ่าฝรั่งเศสคนที่สิเป็น ambulance ต้องมีอันใบเรียนจบอะสินะเราบังเอิญว่าเควินเราเรียนจบอันนี้มา เรามีใบประกาศเรามีใบอ่าใบประกาศเนาะภาษาเฮาเอิ้นใบประกาศ มีใบตัวนี้ก็เฮ็ดเวียกเป็น ambulance ว่าซั่นซะเฮ็ดเป็น ambulance เฮ็ดเจ้าเฮ็ดจักชั่วโมงวะเพื่อได้
ประมาณสิบโมง
สิบสอง
สิบชั่วโมงสิบสิบชั่วโมง
บางมื้อสิบสองเนาะ
มือยากก็สิบสองชั่วโมงได้
เฮ็ดเวียกยากแต่ว่ายากเฮ็ดเวียกประมาณได้ปีครึ่งแล้วบัดนี้โควิดมา โควิดมา
สิบคนมาก่อน
<laughs>
โอเคเป็นโอเค
อันคอมเราบัดนี้อันโควิดมาแล้วอันบริษัทอันบริษัทที่เควินเฮ็ดเวียกแล้วมันบ่ฮู้มีปัญหาหยังเหรอเขาก็เจ้าก็ปิดไปสิแน่แล้วเควินก็เอ่อโอเค ตั้งแต่นั้นมาเควินก็เฮ็ดจังได๋ตั้งมาแล้วหยุดเวียกแล้ว
Yeah.
เราเอาเงินแต่ไสมา
อ่าเป็นก็เขาบอกเจ้าคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ฝรั่งเศสได้ภาษีทุกเดือนแต่บ่แม่นภาษีแท้จะสิ get back เงิน after จะ
อ่า
stop เวียกจะได้มี salary อีกนะ
อันแหละแล้วบัดนั้นเราอันเควินก็บ่ได้เฮ็ดเวียกแต่ว่าเงินอัน
จับในเงินเดือนเจ้าทุกเดือนหน่อยหนึ่งเป็นเวลาเจ้า
อืม
stop เวียกมีปัญหาหยังก็ได้ get back ให้เจ้าให้เจ้าให้กลับ
อ่า แล้วบัดนี้ช่วงที่เอ่อหลังจากอันหยุดเวียกแล้วอยู่ฝรั่งเศสนี่อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะอันหลังจากอันเฮาเจ้าหยุดเวียกหรือว่าสิเป็นหัวหน้าไล่เจ้าออกหรือว่าบริษัทที่เจ้าเฮ็ดเวียกมีปัญหาหยังก็อย่าเราแต่ว่าเขามีนโยบายมีหลายนโยบายแหละอยู่ที่ตอนนี้
That's we call chômage.
ก็คือ โซ chômage chômage
Ouais.
เงิน chômage เราก็กินเงิน chômage แต่ว่าหลายคนลาวหลายคนไทยแล้วเข้าใจว่าอันนี้เป็นเงินช่วยจากรัฐบาล
บ่แม่นช่วยที่ส่วนเป็นเงินของเจ้าที่ที่
นะ
government จับทุกเดือน
อ๋อ
เงินของเจ้า
แต่ว่าอันเควินว่าอันนี้บ่บ่แม่นเงินช่วยของรัฐบาลเป็นเงินของอันที่เจ้าเฮ็ดเวียกนะ
ถ้า ถ้าบ่มีภาษีหยังเงินเดือนเต็มอยู่ฝรั่งเศส minimum ต้องเป็นประมาณ สองพันห้า something like that
อ๋อ
สองพันห้าร้อยยูโรแต่กับทุกภาษีทุกหยัง จะได้พันสองพันสาม
อ๋ออันไหนภาษีโหด
อ่าภาษี is the ประเทศอยู่ในโลกละมีที่ภาษีเอ่อสูง
ฝรั่งเศสเป็นประเทศอ่าเป็นอันดับหนึ่งเหรอ
อยู่ในโลก
อันดับหนึ่ง in the world อันดับหนึ่งในโลกที่ภาษีแพงที่สุดว่าซั่นภาษีหลาย
พัน อยู่ในโลกอยู่ในโลกภาษีพันภาษี อันพอนี้นะทุกคนมี
อันแหละ ก็
แต่ทุกคนคิดเรา government สวยไหลเอ๊ะสวยแม่นแล้วสวยแต่จับในภาษี
อ่า
and get back.
อืมโอ้แต่สำสำหรับนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าสำหรับบางคนล่ะ manage บ่เป็นบางคนล่ะบริหารเงินบ่เป็นอะสินะ
Retire
จ้า
อยู่แล้วอยู่แล้วจะให้เบียกเต็มเงินเป็นของเจ้าแต่คนแบบจะบอก manage บ่ได้
อ่า จ้ะ then after บ่มีหยัง
เอ่อ spend เงินทุกเดือน spend เงินเต็มหมด
อืม
<coughs> แล้ว government take and เวลาจะเกจะ หยุดเวียก
นะ
and get ทุกเดือนอันนี้เป็น retire
เป็นเงินบำนาญ
แต่เป็นเงินของเจ้าจะบ่ได้ขโมยหยังเป็นเงินเจ้าที่จะให้เวียกทุกทุกไลฟ์ทุกชีวิต
จ้ะ อือฮึ
ช่วย คนที่บ่ได้มีเวียกเลย
อืม
ออกคนขี้เกียจที่บ่อยากเฮ็ดเวียกมันแล้วสวย แต่สวยน้อย เป็น คนน่ะบ่มีบ่มีเมียบ่มีเอ่อบ่มีลูกบ่มีหยังอยู่คนเดียวได้ใช่ปะมาสี่ร้อย สี่ร้อยยูโรสี่ล้าน
อืม
มันแล้วสำหรับคนเราสี่ล้านน่ะเป็น over แล้ว
เนี่ยเนื้อเป็นเงินเดือนใหญ่
แต่ แบบต้องเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจว่าชีวิต
บ่คือกันนะ
ชีวิตอยู่ฝรั่งแพงแพงที่สุด ยาสูบ box นึงยาสูบ ประมาณสิบยูโรอาหารเสื้อผ้า เอ่อภาษีทุกอย่างละบางแต่ไกเวลาต้องใจไปพักรถต้องใจทุกอย่างแพงที่สุดเป็น
อืม
salary บ่พอ
หลังจากหลังจากนั้นโควิดมาอ่าบริษัทอ่า ambulance ตัวนี้ล่ะมันได้ปิดตัวลงแล้วเควินก็ถือว่าอ่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเวียกว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วก็เลยได้กินเงินตัวนี้เงิน chômage เงิน chômage ว่าซั่นอ่าเงินเงินที่อ่ารัฐบาลเขาจะเอาของเฮาตอนเฮาเฮ็ดเวียก เขาจะเอาไปเอาหยังทอนไว้ให้ว่าซั่นซะ <laughs> แล้ววันนั้นล่ะได้ได้กินเงินตัวนี้ แต่ก็เอากุมอยู่กุมกินก็ถือว่าอ่าเงินเดือนเควินตอนเป็น ambulance ล่ะเป็นเงินเดือนขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงต่อสิบยูโรอ่าก็สมมุติว่า
จะเช็ค
เนี่ย
ปกติ contract ธรรมดาสัญญาธรรมดาเป็นสามสิบห้าชั่วโมงอาทิตย์
อืม
แต่ ambulance man ต้อง make over เจ็ดสิบห้าชั่วโมงประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าชั่วโมงอาทิตย์
อืม
then แม่นแล้วได้เงินหลายเพราะเฮ็ดเวียกหลายบ่แม่นได้เงินหลายเพราะว่า
นะ
salary ดีที่สุด
แต่เอ่อ I remember almost เจ้าได้หลายเลยเวลาเจ้าเฮ็ด
เนี่ยปันหกปันเจ็ด
อืม
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเจ็ดสิบห้าชั่วโมง per per week เจ็ดสิบห้าเวลาเฮ็ดเวียกกลางคืนสิบสองชั่วโมงเลย
อืม นั่นแหละเป็นเงินเดือนนั้น
ที่สิบสามสองสองครั้ง
เป็นเงินเดือนขั้นต่ำประมาณนี้แหละ เขาจะแต่ว่าถือว่าขั้นต่ำขั้นต่ำอันนี้ประมาณพันหกพันเจ็ดสิตอนนั้นคนเรียนเมื่อเจ้าเอาหมดได้สองพัน
Yeah, เวลาเฮ็ดเวียก over
อ่าเป็นเป็นโอทีนะครับอ๋อก็คือว่าแล้วชีวิตเราบ่ได้ตอนนั้นตอนนั้นบ่มีลูกตอนยุ่งกันสองคนนะตอนปีละปีปีที่สอง
สองพันในหนึ่งเทื่อ
แย่อ่าพันแปดพันเก้าหอดสองพันก็มีนั่นแหละ อันเงินเดือนแบบได้ขั้นต่ำเงินเดือนก็ประมาณนั้นอันนี้ตอนอ่าโอ้ย
Just แนะนำรัฐตอน
<laughs> อันลืมแล้วเวลาว่าเรามีคนมาเคาะแล้วมันฟุดไปแล้วมันลืม ก็คืออันได้เงินเดือนประมาณอันพันเจ็ดพันแปดสิละอันเนี้ยค่าค่าห้องค่าอพาร์ตเมนต์ไปแล้วหกร้อยตอนอยู่บ้านเก่าหกร้อยแล้วอันค่าน้ำค่าไฟหันก็ค่าแก๊สอีกตอนอยู่บ้านเก่ามีแก๊ส แล้วก็มีไฟมีน้ำมีสามอย่างโอ้ขี้เหงื่อเอาบ่ลืมขี้เหงื่อมีสี่อย่าง แล้วก็คิดเบิ่งหัน <laughs> ไปค่าไฟก็เดือนละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบพู้นแหละบางมื้อ
Netflix, Disney Channel,
เออ
Internet.
No เช before เฮาบ่ได้มี Netflix เทื่อตอนอยู่ห้องนั้น
No, แต่มีอินเทอร์เน็ต
บ่ได้อยู่จ้ะอินเทอร์เน็ตยะอินเทอร์เน็ตกับอันค่าอันซิมเนี่ยเบอร์โทรสิก็เลยจ่ายเป็นเดือน
Mobile.
ค่า Wi-Fi อันนี้ก็บ่ได้อันนี้ ต้องมี Wi-Fi ตลอดเพราะว่าอันนี้อยู่บ้านตลอดต้องได้แบบได้อันติดต่อกันตลอดว่าซั่นซะ
Then at the end
เนี่ยบัดสุดอาหารอีกอาหาร โอ้ขนาดสองคนแต่โอ้แต่ว่าอันต้นปีทำอิฐละ
อ่ามาก่อนกินดี
ตอนบ่มีลูกดีกินดีได้กินดี
อ่า เป็นเดฟอร์สองตัว
กินดี
เป็นขี้ตลอด
กินดีตลอดโนตอนนี้บ่ได้บ่ได้โอเคตอนนี้ก็โอเค แต่ฮักเลสได้น้อยนึงเฮาเฮาไม่เป็นพ่อแม่แล้วก็ฮูประหยัดประหยัดแด่แต่ก็แม่นอันตอนบ่มีลูกแล้วแบบจ่ายฟุ่มเฟือยได้หลายอย่างว่าซั่นซะอยากได้หยังก็ได้อยากได้หยังก็ซื้อซั่นซะก็ปีนี้บัดนี้เรามีลูกมีลูกเราซุมื้อนี้ก็ประหยัดหูจักประหยัดเป็นจังได <laughs> แต่ก็โอเค
ครับ บอกแล้ว
มาฝนตกฝนมาสิให้เบิ่งอันป่าสนป่าสนที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสแม่นบ่เฮียเป็นป่าสน
ยุโรป
ยุโรปใหญ่ที่สุดเป็นป่าไม้เป็นอันป่าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปว่าซั่นซะเห็นบ่เฮาก็สิบ่เห็นดีแต่ก็โอเค แต่ว่าทางในมันแม่นหมดได้ทางในเป็นป่าหมดเลย ป่าสน What the name
The province?
uh, name of this uh, forest?
Forêt des Landes, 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 the name of province.
อ่า
Landes.
เป็น ลอง
Then Forest of Landes, Forêt des Landes.
อ่า
เจ้าสอบใน Google Forêt des Landes สิบอกเราเป็นยังไงใหญ่สุดในในยุโรป
อ่าก็ อือฮึเห็นบ่สองข้างทางเต็มหมดเลย
เป็น Pines
ไป
Tree name เป็น Pines P I N
อ้าว บ่แม่นปัง
Pin, oui, in English Pines
อ่ะ เอา ปัง
Pin P Oui, Pins, P I N S.
เนี่ยอันนี้มันหักก็มาใหม่
English P I N
ต้นน้อยๆ
S. Get part and I throw up, throw
อ่า
that kind, that kind. Furniture เฮ็ดบ้าน
ถ้าเวลาฮอดบ่อนงามแล้ว can you down for me เอ่อ drive slowly ถ้า
พอได้สดมีคนคน
เอามี two lane เนี่ย No, I mean เวลาฮอดบ่อนงามๆ
That
เห็นบ่
จะให้ deep everywhere.
แต่ แต่มันคือคือว่าเห็นขาวๆสิเนี่ย
Arrière, everywhere.
ใหญ่ๆคือว่าเราบ่ได้เห็นดีแต่ว่าอยู่ในอ่ากองถ่ายโหแล้วมันบ่ได้เห็นดีปานใดแต่ว่าใหญ่ที่สุดว่าซั่นใหญ่ที่สุดในยุโรป
Ah,
นะ
the left side,
มันมีมีหลายรุ่นได้นี่ก็แม่นนี่ทางนี้ก็แม่นเป็นป่าแบบนี้ เป็นป่าที่เขาซอกเห็ด <laughs> เห็ดแสบใช่ไหม
This one มันเซ
Bleu bleu.
Voilà, des bleus, des bolets, มีลายเส้น
Bleu. อืม
bleu bolet. บางคนที่ผมมาเขาเขามากว่า bolet มันเซกินกับข้าว แบบ
ว่าเราเห็นบ่ป่าใหม่ใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้อันนี้อยากไปซอกเห็ดแล้วเควินบ่เคยหูป่าแท้แล้วไปก็บ่เคยเจอหลาย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดลง YouTube อ่าเบิ่งตาม YouTube แล้วเมียฝรั่งหลายๆคนแล้วเขาจะไปซอกเห็ดหลายงามแต่ตอนเควินพาไปแล้วปุ๊บบ่มีหยังมีแต่น้ำ
ตัวอีก last time คอยกับแต่งกระเป๋าล่ะ
<laughs>
ตัวอีก
เต็มกระเป๋า
อ๋อตัวสิสิดัง
อยากหัว
YouTube ละคนตัวเนาะ
<laughs> โอ้อยากหัวเต็มกระเป๋า
เต็มกระเป๋า
ได้สองหนึ่งละสาม
ส่งกระเป๋า
<laughs> ไอ้สองกระเป๋าบ่เคยเจอละแต่บางทีสิมีบ่แม่นปีหนึ่งกับปีหนึ่งบางทีปีนี้เนาะสิไปกับแฟนนี้เนาะ
Fishing ก็บ่ได้มีปลา yes คอยบ่ดี this one
แหมเควิน นะเพิ่นอยากให้เมียเพิ่นอยากให้เมียดีใจว่าผัวไปอันไปตึกป่าได้ป่าใหญ่
this one okay.
แต่ความจริงไปซื้ออยู่อันซู เปอร์มาร์เก็ตมาห้าง
Again this story ละ again this whole story ละ story เก่าละลืมต้องลืมละสิคุยอีกหลายปีเนาะ
อ่าดิฉันเป็นอัน เราก็ เราก็ปีอ่ะก็ปีพ่อเพิ่น
อีกห้าสิบปีสิบ่ลืมเนาะ
พ่อเราก็เฮ็ดกับเฮ็ดกับแม่จังซี่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดกับเมีย
This one นะสิตลกร้อยปีเนาะ This one.
เอาคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปแล้วเพราะว่ากำลังสิฮอดบ้านพ่อปู่แม่ย่าถ้ามีโอกาสสิถ่ายรูปให้เบิ่งสิเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งละบ้านพ่อปู่แม่ย่าว่าบ้านอยู่ฝรั่งเศสเป็นสไตล์แบบใดซั่นแต่สิถามแม่ย่าก็ว่าเราอนุญาตให้ถ่ายหรือบ่เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเชยบ๊ายบาย.